กราบสวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับช่องก้อยเป้เรืองแสนนะคะพี่น้อง วันนี้นะคะทางเสียอากาศดีดีค่ะพี่น้องอยู่ทางประเทศเนเธอร์แลนด์ทางยุโรปนะคะ อากาศดีน้องก้อยก็อาบน้ำสระผมเรียบร้อยแล้วพร้อมจะไปย่างเบิ่งของตลาดนัดที่น้องก้อยเคยรีวิวให้พี่น้องเบิ่งเมื่อวันจันทร์ที่แล้วนะคะพี่น้อง มื้อนี้เราก็สิไปตลาดนัดกันต่อ ว่าไปย่างเบิ่งก็สิมีของกินมากมายบ่ว่าสิเป็นผักผลไม้หรือว่าอาหารสดเป็นพวกอาหารทะเล ไปเบิ่งปลามาป่น <laughs> พี่น้องเว้านัวหัวม่วนเนาะค่ะ ไปเบิ่งปลามาป่นค่ะ ตอนนี้ก็อาบน้ำแล้วแล้ว ส่วนอยู่ทางทางพู้นอยู่ทางเมืองไทยทางอุบลเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นก็สิคุณยายกับหลานเขยข้างบ้านสิพาบ่าวเป้ไปไหว้พระเจ้าใหญ่ ไอ้พระเจ้าใหญ่อินแปงค่ะ เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดอุบลก็ฝากพี่น้องติดตามทางช่องเป้บ่าวลาวบ้านนานำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ว่าเพิ่นสิไปไหว้พระว่าเพิ่นสิไปย่างเซ็นทรัล ความตื่นเต้นเพิ่นสิขึ้นบันไดเลื่อนแบบใดให้พี่ให้น้องเข้าไปติดตามในช่องเพิ่นนำแหน่ อ้าวตอนนี้เราไปตลาดนัดกันเลย ดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ ลงจากบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ พู้นอยู่พู้นนะชั้นสามพู้นค่ะพี่น้อง ชั้นสามนะคะ พาพี่พาน้องไป เดินตลาดนัดค่ะ อากาศก็เย็นเย็นแหน่เดะค่ะพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ก็มีของอยู่ของกิน อันนี้คือร้านแขกเดะค่ะ ร้านคน อั่น ตุรกีเพิ่นเนาะ เออ เพิ่นก็ขายสิ่งขายของคือ พู้นน่ะ บักโมใหญ่พี่น้อง บักโมใหญ่ ป๊าด บ้านเรามีบ่น้อพันธุ์ใหญ่ใหญ่ใหญ่จั่งซี้พี่น้อง เพิ่นจะเอาไปปลูกเนาะพี่น้องเนาะ เราก็จะไปกันเลย ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนค่ะพี่น้อง แบบ อากาศก็ดี บรรยากาศดีมากเลย หน้าร้อน แบบผู้คนก็ไปหั้นไปนี่ก็สะดวกสบายค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันหน้าร้อนเนาะ โอ้ รถไปแล้วพู้น รถรางไปแล้ว สายสิบสอง คือไปตลาดนัดนะคะ อันนี้คือเป็นจักรยานเช่าเด้อพี่น้อง เช่าปั่น เอ้า คือไปแนวนี้น้อ เอ๊ เออ จอดรถจั่งใดนี่ ฝรั่งก็ได้ อืม กกไม้ ดอกไม้พี่น้อง นี่คือบ้านอยู่บ่ไกลจากสถานีรถไฟ ไปมาสะดวก บ่ว่าสิไป ไอ้ สนามบินบ่เอย หรือว่าสิแบบสัญจรสะดวกสบายพี่น้อง ของอยู่ของกิน อ่า แล้วก็ การไปการมาสะดวกสบาย รถไฟ รถไฟฟ้าเนาะค่ะพี่น้อง แล่นจู๊ดจ๊าด ๆ ขอให้บอกพี่น้องเอ๊ย เรื่องการเดินทาง ชีพจร รองเท้า ไปหั้นมานี่สะดวกสบาย เบิ่งแหน่พี่น้อง หน้าร้อน ดอกไม้ทาง ทางอำเภอเพิ่นปลูก ดอกไม้ก็งาม จั่งว่าไปอยู่บ้านเราก็มักเด้อค่ะ ดอกไม้นำรั้วนำสวนเนาะค่ะ เห็นแล้วสบายหูสบายตาตั่วล่ะพี่น้อง มันงามเนาะ ผู้ ผู้มักดอกไม้ ดอกไม้ก็สวย นี่หน้าสถานีรถไฟนะคะ อันนี้ก็เป็นตลาดบ่อนชอปปิงคือซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นซื้อของอยู่ของกิน ซื้อของฝรั่ง แต่อยู่ มาอยู่เมืองนอกใหม่ใหม่แต่กี้ก็ถือว่าลำบากอยู่เดะ เพราะว่าเรา เราบ่รู้จักบ่อนหั้นบ่อนนี้ บ่อนใดขายข้าวเหนียว บ่อนใด ขายผักขายหญ้า ย้อนแสงแหน่เด้อค่ะพี่น้อง ขออภัยหลายหลาย นี่จ้ะ บรรยากาศก็ดีนะคะ ตอนเช้า ๆ มาแล้วสายเก้า นี่ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พาพี่พาน้องขึ้นรถไฟ รถรางเนาะค่ะ มาชม ชมบรรยากาศรถราง มันก็สะดวกสบายค่ะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นการสัญจรก็อิหยังก็สะดวกสบายก็ขอบคุณพี่น้องทุกกำลังแรงใจเนาะค่ะที่ว่า โอ้ บ้านเพิ่นสะอาด บ้านเพิ่นสะอาดอีหลีค่ะพี่น้อง บ้านเราก็สะอาดคือกัน ถ้าช่วยกันรักษาความสะอาด มาเห็นบ้านเมืองเพิ่นก็จั่งว่า กลับบ้านไปก็ไปพัฒนานำ
Volgende halte,
นำเรือน
Next stop, Jacob Catsstraat. Beste reizigers, houd bij het uitchecken uw O V-chipkaart dicht tegen de kaartlezer aan en voorkom zo een gemiste uitcheck.
เพิ่นบอกว่า
Remember to check out with your O V chip card.
สิลง สิลงสิขึ้นก็ให้ ให้เช็กบัตรก่อนค่ะ มันสิมีบัตรแบบนี้นะคะ บัตรเติมเงิน เพิ่นบ่ได้ใช้เงินสดคือบ้านเราค่ะพี่น้อง ต้อง ต้อง ทุกคนต้องมีบัตร แล้วก็เติมเงินใส่ในนี้พี่น้อง คือ คือบ้านเราล่ะพี่น้อง บ้านนี้ก็สิขึ้นสิลงก็ตรวจ เพิ่นว่า พระแปลให้ฟัง <laughs> หน้าหนาวนี่ โอ๊ย สุดยอดเลยพี่น้อง หนาว ให้พี่น้อง ถึงแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ บ่ใส่แว่นตาก็แสบตาพี่น้องเอ้ย เพราะว่าแสงแดดยามมื้อเช้าค่ะ ทางนี้ก็จะเป็นฝั่งตลาดนัดนะคะพี่น้อง แดดร้อนพี่น้องเอ๋ยมาเด้อมาเที่ยวชม มีเผือก ผักขมก็มีเด้อพี่น้อง บักนาวหน่วยบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง บักหุ่งสุกก็มีค่ะ บักแตงเด็ดออกจากขวดใหม่ใหม่ อือ Thailand Yes Yeah <laughs> พี่น้อง เพิ่นถามว่าอยู่ YouTube บ่ว่าซั้น เพิ่นถามก็เลยบอกว่าแม่นมาจากเมืองไทยค่ะ ใครตัวว่าจากช่องก้อยเป้เรืองแสน นะ เชอร์รี่ออกใหม่ๆงามๆพี่น้อง เราเดินรอคุณแม่ก่อน นัดกับคุณแม่นวลนะคะ อยู่บ้านเราสั่งมาจากเมืองจีนนี่งามเดะค่ะพี่น้อง แผนกอาหารทะเลค่ะพี่น้องตรงนี้ พี่น้องว่าค่ะ อืม พี่น้องก็สิพาพี่พาน้องมาย่างเบิ่งสุดท้ายนี้น้องก้อยเรืองแสนก็สิจบคลิปอยู่ตลาดนัดค่ะ ตามคุณแม่เพิ่นมา เบิ่งพี่น้อง อืม เห็นบ่บักแตงโมเพิ่นเปียง ก้อยเป้เรืองแสนขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มอบให้ค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้อยู่ดีมีแรงค่ะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีขอบคุณทุกกำลังแรงใจค่ะ สวัสดีกัน บ๊ายบายค่ะ